เอาละครับ ต่อไปผมจะอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ของโปรแกรม Photoshop นะครับ โดยฝั่งอุปกรณ์เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย โดยอุปกรณ์ของโปรแกรม Photoshop เนี่ยนะครับ มันจะแบบว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เข้าใจยากนะครับ เพราะว่าบางงานมันก็แบบว่าคนที่เพิ่งใช้มาใหม่ที่มาใช้งานใหม่ๆเนี่ยเราก็จะงงเพราะว่าอันไหนมันใช้งานยังไง เพราะงั้นผมจะอธิบายเฉพาะอันที่มีความสำคัญแล้วก็คนใช้ง่ายนะครับทำให้สามารถเข้าใจง่ายกว่านะครับ โดยเริ่มอันแรกก็คือ move tool นะครับ ตรงนี้เลย อันนี้นี่อันแรกเลยครับ อันนี้ครับ move tool นี่ครับ โดย move tool เนี่ยครับมันนำไว้ให้สำหรับในการเคลื่อนย้ายภาพหรือ layer ที่เราต้องการนะครับ นี่เราก็คลิกมาที่ภาพตรงหรือ layer ตรงนี้นะครับ มันก็จะขยับตามที่เราต้องการนะครับ นี่เลย ตามนี้ครับ หรือเราสามารถที่จะขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับ ด้วยการนี่ลากมาตรงนี้ภาพตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะขยายให้เลยครับ แต่ว่าเออถ้าทำแบบนี้นะครับ ภาพมันก็จะแบบว่าเพี้ยนไปจากเดิมนะครับ เพราะว่ามันนี่ เพราะงั้นเราต้องกดชิปพร้อมไปกันด้วยครับ ปุ่มชิปนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ให้เพี้ยนภาพมันจะไม่เพี้ยนนะครับ นี่ตามที่เราต้องการ จากนั้นเราก็ขยายภาพหรือย่อภาพตามที่ต้องการเลยครับ นี่ นี่นะครับ นี่นี่เลย ต่อไปจะเป็นเอ่อ Quick Selection นะครับ นี่ Quick Selection อันนี้นะครับ โดย Quick Selection เนี่ยมันมีไว้สำหรับในการตัดต่อภาพโดยการตัดต่อภาพหรือหรือก็คือตัดภาพจากอีกภาพหนึ่งมาใส่ไว้ในในภาพหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างด้วยการนี่ครับมาที่ภาพนี้ครับที่ผมเตรียมไว้ จากนั้นเราก็กดที่บวกตรงนี้ครับบวกตรงนี้ และคลิกที่ภาพที่เราต้องการจะตัดไปใส่ได้เลยนะครับ นี่คลิกที่ดินสอตรงนี้ครับ นี่มันก็จะนี่มันก็จะตัดให้เราเลยนะครับ แล้วก็ลากไปที่ภาพที่เราต้องการนะครับ นี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ เอออยู่ตรงนี้ แล้วเราสามารถปรับขนาดมันก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็กดนี่ครับไงนี่ครับ หรือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราแบบว่าเผลอแบบว่าตัดภาพนะครับ ตัดภาพไปโดนอันที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็กดมาที่ลบตรงนี้นะครับนี่กดคลิกที่ลบตรงนี้แล้วก็ลดลบที่เราเกินมาได้นะครับ แต่ก็ระวังอย่าไปโดนตรงที่เราแบบว่าต้องการตัดนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับขนาดมันได้ด้วยนะครับ ปรับความกว้างมันก็ได้นี่นี่เลยครับ นี่เลย ปรับความกว้างได้ หรือลบ หรือนี้ลบถ้าเราต้องการลบก็ทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับความกว้างน้อยไปมันก็จะแบบว่าลบช้านะครับ เอาละครับต่อไปก็ crop นะครับ crop เนี่ยมีไว้สำหรับในการขยายขยายพื้นที่ของหน้ากระดาษของเรานะครับ โดยการที่เราต้องลากมาแบบนี้ครับนี่ลากแบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันแบบว่ามีขนาดเท่าเดิมเท่ากระดาษเดิมเนี่ยแต่แค่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็กดที่ shift นะครับนี่มันก็จะนี่เลยครับนี่นี่เลย เราหลังจากนั้นเราก็ขยาย กดที่ move tool แล้วก็ขยาย ภาพนะครับนี่ แบบนี้เลยครับนี่ประมาณนี้เลยครับ <coughs> อันนี้ก็ crop นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ Brush Tool Brush Tool นี่มีไว้สำหรับในการ ลงสีนะครับ หรือ ทาสีภาพนะครับ นี่แบบนี้เลยครับนี่ นี่เราทำแบบนี้ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับ เราก็คลิกที่ตรงสีตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับ นี่ เช่น เลือกสีแดงแล้วก็ นี่แบบนี้เลยครับนี่ นี่เลย ต่อไปก็ eraser นะครับ eraser หรือก็คือยางลบเนี่ยครับเอาไว้สำหรับลบภาพที่เราไม่ต้องการหรืออะไรที่เราไม่ต้องการนะครับ อย่างเช่นไอ้ตรงนี้ครับนี่ที่เราระบายไปเมื่อกี้เราก็ลบมันได้เลยนะครับนี่แบบนี้เลย สามารถลบมันได้นะครับ นี่หรือถ้าเราต้องการให้มันลบเร็วๆเนี่ยเราก็ขยาย ขนาดมันได้นะครับนี่อย่างนี้ นี่นี่เลยมันก็จะลบเร็วขึ้นนะครับนี่ นี่เลย นี่ครับ eraser ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ Blue Tone Blue Blue Tone นะครับ Blue Tone นี่นี่คือ Blue Tone Blue Tone เนี่ยไว้สำหรับในการทำให้ภาพเนี่ยเบลอนะครับ เราก็ต้องนี่ นะครับคลิกที่ ภาพมันก็จะเบลอนะครับถ้าเราต้องแต่นี่มันจะแบบว่าไม่ค่อยจะมีคนใช้สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่เอาไว้สำหรับเบลอภาพให้มัน เบลอภาพนะครับนี่ นี่ต้องให้เวลาหน่อยครับ ภาพมันก็จะเบลอนิดนึงนะครับ หรือ เราจะใช้ถ้าเราต้องการให้ภาพเนี่ยมันสว่างนะครับ อันเมื่อกี้ทำให้เบลอนะครับ อันนี้เราทำให้ต้องการให้ภาพมันสว่างเนี่ย เราก็ใช้โยเกลใช้โยเกลนะครับ อันนี้นี่เกลจากนั้นเราก็นี่ทาลงไปตรงภาพนะครับนี่ภาพมันก็จะสว่างขึ้นนะครับนี่นี่เลยครับ ถ้าสังเกตสังเกตดีๆครับ นี่ภาพมันจะสว่างขึ้นนะครับ นี่ตามนี้เลยครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ของโปรแกรม Adobe Photoshop ที่มีความสำคัญนะครับ ขอบคุณครับ